ดีใจนำเจ้าได้สิได้เฮือนเนาะ มานอนอยู่นี่หลายคืนแล้วบ่
ตั้งแต่มื้อวันศีล
อืม
วันศีลน้อย
โอ้ไม่ไม่คนละสู้ได้ดอกตามนอกก็ได้เอาไม้สี่เมตร
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะโอ้เนี่ยไมค์ก็บ่มั่นใจเด้ย้านบ่ได้ยินเสียงกันจักหน่อยสิไปสัมภาษณ์เพิ่นน่ะสิบ่ได้ยินเสียงอีกเบิดสุหม่องสุบ่อนเบิดสุหม่องสุแจเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> พบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมมื้อนี้ก็อยู่ นครไกรสอนพรหมวิหารเด้อพี่น้องเด้อเนาะแขวงสะหวันนะเขตหรือว่าเมืองไกรสอนพรหมวิหารนั่นแหละแขวงสะหวันนะเขตหลายผู้หลายคนก็อ่าเข้ามาติดตามเนาะทั้งอ่าไอ้หนุ่มผมยาวเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือบ่าวสิงห์หั้นแหละแต่มื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสเนาะได้เข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะพอดีมากับบ่าวจ้อยเพิ่นมื้อนี้ก็ดีแต่มาเยี่ยมมายามอีกเทื่อหนึ่งหลังจากที่ว่ามีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งบ่าวแอนหั้นแหละเนาะอ่าซื้อที่ซื้อทางแล้วก็สิเฮ็ดตู้เฮ็ดพามเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้หั้นแหละเนาะอ่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็แสดงความยินดีนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะว่าตอนนี้อ่าเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องมือเพิ่นมีเพียบพร้อมครบแล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะครบบ่ครบก็จั่งไปฟังนำกันนั่นแหละเนาะถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเหลือหรือว่าอยากสมทบก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้คือกันเด้อพี่น้องเด้อแปลกหูแปลกตาได้มื้อนี้เนาะที่ใหม่พี่น้องเอ้ยก็มาที่ใหม่บ่อนใหม่เออหลังจากที่เฮามาตอนนั้นอยู่นอกพู้นเนาะอันนี้บ่อนใหม่
ก่อนเพิ่นอยู่พูนพี่น้องตอนืนี้เพิ่นมีเสาเฮือนเลยเด้บาด
อ ม เสาเฮือนบ่นี่
แม่น
คนละว่าเที่ยงเสาเที่ยงหน้าบ่แม่นบ่เสาเฮือนบ่
เสาเฮือนเพิ่นตัว
โอ้เอาสบายดีเด้
สบายด
เอาสบายดีบ่าวจ่อยคือกันเนาะ
ี โดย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 
อืมไผอันนี้ผู้ใหญ่ทั้งเจ้าบ่
บ่แล้ว
<laughs>
ข้อยบ่ได้ฮู้จักหยังเด้
บ่ฮู้หยังบ่
แม่น
มาแสดงความยินดีเนาะ
แม่นมาแสดงความยินดีกับเพิ่น
มาอัปเดตเบิ่ง ไม้อิหยังอันนี้ไม้จิกบ่หรือไม้แดงเนาะ
ไม้แดงเด้อ
เสาไม้แดง
แม่น
อืมเสานี่คือสิเบิดงามกว่านี้เนาะ
แม่น
เสานี่หั้นนะ
ค่ะ
อืมคือสิเบิดงามกว่า
ต้องถามบ่าวแอนเด้อเว้ย
<laughs> ไปเข้าไปข้างในพู้นแหละเนาะเออโธ่ได้ดินกว้างขวางแท้นี่ซื้อดินแถมน้องนำบ่จักนี่โอ้โธ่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 
น้อง
อืม อ่าเถอะ คักอีหลี
สบายดีเด้อบ่าวแอน
สบายดีบ่าวแอน
สบายดี
โอ้ซื้อดินแถมน้องบ่นี่น่ะหรือว่าจังใด
แถมเบิดได้
แถมเบิดเลย
แม่นอ้อยพร้อม
ป๊าดตัวคือดีแท้นี่โชคหล่นทับอีกแหละ
น้ำมะกับพร้อม
แถมอีกทุกอย่าง
แถมเบิด
อ่า
แม่น ใจดีได้
คือใจดีแท้เจ้าของที่นี่เนาะ
แม่น
เฮ้ย
เฮือนเนี่ยก็เฮ็ดบ่มีงบประมาณเฮ็ดให้ฟรีอีก
เฮ็ดให้ฟรี <laughs> เออเออเออพี่เนาะดินเพิ่นตัวนี่
ช่วงโปรโมชั่นขนาดเนาะ
อืม
คือบ่มีงบประมาณจ้างเพิ่นเฮ็ดให้ก่อนเลย
ซื้อดินแถมหนองอีกแถมสวนอ้อยอีกป๊าโธ่
แถมมังโมให้กินอีก
แถมมังโมอีก
แม่น
ใช้มังโมน่ะ
ทวนเพิ่นเพิ่น
เออ
แถมทุกอย่างเลยได้
ปาดปาดปาดโต
อยู่แต่ในกกบกนี่ดอกบ่ได้ไปทางใด
แถมหนองอีหลีตัวนี่เนาะ หนองบ่มีน้ำ
กินก็หาไม้
อื
เอามาตอกน่ะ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 
ม อิหยังอันนี้ เจ้าให้ไผไอ้นี่ โอ้ บ่น่าเชื่อได้ว่าสิมี เฮือนคนเข้ามาในนี่ก็ดี
เฮือนเพิ่นหลังใหญ่เด้น่ะ
อันนี้
นาเพิ่นได้เพิ่นว่า
เถียงนาได้จังซั่นนั่น
เถียงนาบ่นี่
เออ เพิ่นว่าเถียงนาได้น่ะ
อ๋อโธ่
เฮือนที่ชำใดจ้ะวะ
ใช้เจ้าของเพิ่น เออน่ะบ่เถียงลาวบ่น่ะ
อืม
เราเว้าเต็มปากเลยว่าเถียงนาแล้วเนาะ
แม่น
ไผอันนี้บอ่าบ่าว สิงห์น่ะบ่
แม่น
เออคือเปลี่ยนไปหลายเติบเนาะ
จำบ่ได้จ้ะ
จนจำบ่ได้หล่อขึ้นแท้นี่ อ่า วางได้ซับอันน่ะตัดนั่น ไม้น่ะบ่คือส่องเบิ่งคักแท้ย้านฟันบ่ถูกบ่ อืม
แม่งอดเขาไปอยู่หาดซ้ายเนาะ
เออแสดงว่าดินนี่ดินเจ้าของอัน
นี่แหละ
เจ้าของแปลงอ้อยบ่
แม่น
โอ้ เอามาอยู่นำกันอยู่นี่แล้วเนาะ
แม่น โอ้ กำลังวางแบบบ่ทัน
สร้างบ่เอาสบายดีสร้าง
จ้าไปดิ
โดยโดยโดย ผู้เดียวจะบ่เฮ็ดนี่หรือสองคน เฮ็ดกับเพิ่นน่ะบ่
สร้างบ่สิงดิ
อืม
เจ้าไปเอาเสามาได้
บ่าวแอนก็ มีส่วนนำอีกบ่
ข่อยนี่แหละเป็นเผยก็สิฮักปันกันบัด
โอ้ ข้อยก็อยากหุ้นนำเด้ขนาดแนวน่ะ
ใช้เงินไปให้ชาวแตงอ่อนบ่มาปันค่อยซะ ตาหมออันนี้ คือไปมอบเรื่อยแท้ บ่ ถ้าท่านโมนอนเว้นก็มีคนมอบให้
แต่สั้นก็ได้นะสิงตัดครึ่งฮะตัดครึ่งเลยแล้วมา
ท่านโมนอนเว้นก็มีคนมอบ
ไม้หยังเกาะตัดไม้หยังเกาะอันนี้
ทางอันไหนมันไปหา
บ่าวสิงจำเขาได้อยู่นี่ฮะจำได้อยู่บ่
พันบาท
เออ
เจ้าอยากได้เนาะเว้าอยากสั้นอยากซี่เบี้ยนคือกระป๋อมได้
ก็ได้บ่าวลาวเราก็สั่งเป็น
หมดหน้าสั่งน้ำเจ้าเจ้าอยู่เว้าอยาก
สั่งหยัง
สั่งคาตั้งกล้อง
เออ
เนี่ยเพียง
แดนมา
เจ้าน่ะเบี้ยนคือกระป๋อมได้
โอ้ไผไปจะดูเราเอาให้เนาะ
ขาตั้งกล้องอยู่ไสอันน่ะ
อยู่มุกดาหารพวก
บ่อึดนะขาตั้งกล้องอยู่สวรรค์นี่ก็มี
เอาตอนนี้เพิ่นกำลังตอกลากไว้เนาะพี่น้องพอเพิ่นวางวาดไว้แล้วเนาะที่พังว่าง่ายก็ได้
ตู้เนาะอันนี้เนาะ
พี่น้องเพิ่นมาเสาลง
เฮ็ดเฮือนจังห้องอันนี้สองห้องบ่
สองห้อง
อ๋อทรงโมเดิร์นบ่
ทรงโมเดิร์นเอาแบบน้อยๆอยู่ง่าย
แม่น
สไตล์เบาสี
อืม
อยู่ผู้เดียวเฮ้ยเฮ็ดหยังไงแท้เนาะ
แบบนี้ก็บ่ได้นอนเนาะ
โอ้ย
ห้องละสี่เมตรเนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็บ่อนดังไฟแล้ว
เอาเมียอยู่บ่
ก็คือตัวนี้ฮะจะอ้อมไปตัวนี้แล้วพี่น้องอ้อมเฉพาะตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ปลาโลก
อืม
ให้มาจุดลงไฟในนี่นี่
เอาลายโยงกับยักษ์
ร้านเรานี้
เออ
ร้านเตาโต๊ะคอยขายดินโต๊ะนี่
ตัวนี้นี่บ่
โต๊ะเพียงนั่นน่ะ
เออ
มันเป็นอะไร
เทียง
ไปยืนใกล้เราได้
ลึกไปเลยเนาะ
เออ ไปยืนใกล้บ่าวสิงได้แล้วโยนไม้มาเสียบอันเอาได้เฮ้ย
สองเมตร
เออ มามื้อหน้านี่ยันเป็นหุเป็นห่างพี่น้องเอ้ย
เออมันไปจ้างช่างเท่าไรนี่บ่แม่น
ยังบ่มีค่าสร้างไหน
ช่างเฮ็ดให้พี่บ่ฉัน
สร้างเฮ็ดให้ฟรี
เอาแล้ว
อืม
ช่างเป็นแท้
ยังบ่ได้มีค่าสร้างได้
สร้างเป็นเลยสร้างเฮ็ดให้พี่
มีแต่เพิ่นเฮ็ดให้
ก็ดีแหละเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ด้วยใจบ่จัก
นี่แหละถ้าบ่มีก็เอาบ่สิไปดำนาไถนาพุ่นแหละ
สิงสิไปไถนาบ่
นี่แหละ
เอาดีนะ
ใจบ่เป็นอีก ใจบ่เป็นแล้วว่าซั่น
รัก คนเบิดอะไรตายยากแท้สิพันเนื้อเงือดเกินนึง
เออ
มึงก็พันที่เฮาหาหันหันดีกว่า
ตอกตอก
เดี๋ยวโตโตรู้ยังนะ
ออกเลยอืม
คนบ่ถึกสำหรับสีเอาเอาใหม่ดิ
กาแฟเวลาบองหนึ่งยังบ่แห้งอยู่เนาะ
กาแฟปองหนึ่งยังบ่แห้งอยู่ติ
ใส่ตัวนั้นอีก
แห้ง
เอาแล
กาแฟ้ซองบ่แห้งบ่หรือว่าจังไดเนาะ
ว
กินนอกที่
เออนั่น
หรือว่ากาแฟมันลิตรได้นี่
อืม
มันกินบ่เขย่าขวดมันถึงโตเงานอน
โอ้
ต้องเขย่า
ยันแม่นยันแม่นความเจ้าจ้ะ
กินบ่บ่เขย่าขวด
อืม
กินบ่เขย่าขวดแล้วมันเบิดมันผิดตำรามันมันถึงโตเงา
เฮ็ดตำราเฮ็ดให้บ่ดีดบ่ดองมันนี่
ถึงตัวบ่แตกเนาะ
เขย่ามันมันบ่แตกออกจากกัน
เออถึงตัวบัดว่ะต้องสลัดนะมันตีงก่อน
จะแทกกัดเนาะแทกให้มันเข้าโมงเข้าสากก่อนได้ทั้งสองเป็นช่างบางคนบ่มีคนแมส
อืม
เออช่างมาตรฐานมาตาแบบ
เอาตากะ
โอ้มันแบบพวกนั้นมันจบเลขาอะไรได้เอาใช้ตาวัดโอ้ยพวกใส่ใส่อยู่ในกลางเฮาได้เขาเอิ้น
ใส่แมสเลย
ไม้สี่แปด
สร้าง
บ่จ่อยให้บ่ใส่แมส
สร้างกย
ต่างผ่านออยเหยียบข้างบ่จ่อย
กยนะ
ฮักไหนน่ะ
สมมติเอาทำนี้
นี่แหละว่าไม้สี่แปดตัวนี้แหละว่าที่บาดจ่อยว่านะ
ฮะ
ตัวนี้แหละว่าสี่แปดตัวนี้บ่
อันนี้เรียกว่าไฟสี่แปด
เออ
แม่เนี่ยนะ
อันน่ะสี่จังแมตรมันเบิ่งหนึ่งสองสามประมาณสี่เมตรสี่ได้บ่แปดบาทนี่เบิ่งดูทางนี้หน้ามันนี่ดีใจนำเด้อบ่าวสิงดีใจนำเด้อดีใจนำเจ้าได้สิได้เฮือนเนาะมานอนอยู่นี่หลายคืนแล้วบ่
ตั้งแต่มือวันศิล
อืม
วันศิลหน่อย
โอ้ไม่ไม่คนละสัวได้ดอกตามนอกก็ได้พอไม่สี่เมตรเลย
ก็คือกัน
ฮะ
คือกัน
ตามนอกบ่
เข้ามา
มันนี่นะมาแทกมึงแล้ววะลง
อย่าไปลอยกินหมังโมหมังโม่แล้วเด้
โอ้กินรถบ่ให้เลยดอกกิน
หมังโม่บ่าวสิงบ่
หมูรับโอ้
ยันยันบ่ชิงง่ายก็ย่างครับไปปิดมันมาทางใน
เออหมักหมังโม่ปลูกในสวนเนาะอันนี้เนาะ
กว้างชำชำนี่บ่พอ
หมังโม่สวนอ้อยเนาะ
เด้ผู้ละ นี่
โอ้กว้างเติบนะ
มาหันหลักนั่น
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลักตัวไมจิกนั่นนะไมจิกคนซักใหม่นะ
ขาวๆนั่นบ่
เออทิศละขาวนะ
อืม
เดี๋ยวมันจะไปใส่หลักพุ่น มันพุ่นเลยเช้าเมตร ทางกว้างเลยสิบห้า
อืมสิบห้าคูณเช้า
แม่น
สิบห้าคูณซาว
กว้างเติบอยู่
โอ้ย ขึ้นมากันโต๊ะคอยก่อนมีแต่
ราคาเท่าใดก็สิบห้าคูณซาวน่ะ
หกเมตรคูณเก้าเมตรหกสิบได้นะฮะ
จักหมื่นก็สิบห้าคูณซาวน่ะ
อ่ามันไป
อ๋อ
สามพันห้า
สาม
สามพันสามดิเอาเลยค่อยว่าค่อยเพิ่มให้เจ้า
เอาเพิ่มกระจกเงินนี่คืออยู่เพิ่มเว้ามันก็ไปยังบ่ได้เลยมันใช่บ่ได้เลย
อันนี้นะ มีมีแต่เฮ็ดแต่อ้อยเนาะบ่ได้เฮ็ดนาเนาะหรือเฮ็ดนาคือกันเนาะอันนั้นก็เนาะ โอ้
ตอนนั้นข้อยก็ปัด อ้อยนี่ตะกี้น่ะข้อยบุกเบิกอันนี้ บุกเบิกกันอันนั้นซื่อๆนี่บุกเบิกแล้วว่าสิมาปลูกมัน มาแล้วได้ปีหนึงแล้วมันโอ้ยว่ามันก็ราคามันเลยว่าสิหยุดหมอตำรวจนี่ล่ะมาเซา
อ้อย อ้อยแปลงนี่หาก็เฮ็ดบ่
แม่น
ปีแรกเนาะ พร้อมกันกับตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นก็ของเจ้าบ่แปลงนั้นก็ดี
บ่ของประดอง
โอ้ เพราะว่าเราก็ผ่านไปผ่านมาอยู่นะโอ้เขาเจ้าบุกเบิกเขาเจ้าสิปลูกอ้อยหรือไปปอกหยังแล้วเนี่ย
ของหยัง พันเอกบ่พันเอกเวียงคำ
อ๋อ
นั่นน่ะเป็นเสี่ยวกับประดองประดองนี่คือคนที่เกษียณ เกษียณพวกตำรวจแล้วแต่เป็นเสี่ยวกับตอนนั้น
โอ้
ของข่อยนี่เขาเช่าสองปีแต่เช่าปีที่ปีแต่เขาบ่เฮ็ดปีที่สองเพิ่นมาปลูกอ้อยใส่
อืม
ดินนี่ดินข่อยบุกเบิกแล้ว คันดินบ่บุกเบิกนี่เขาก็บ่เช่าพอเขาบุกเบิกสิบห้าพันดิน เกือบเกือบเจ็ดไร่นี่ มันมาปลูกอ้อยเพิ่นมาปลูกดินดินบ่ไทยตากน้ำผลบัดนี้มาไทยขลนเอาตอนนั้นผลเบิดน่ะ
อ๋อ
แล้วมันบ่งามบัดนี้ตามธรรมดาดินนี่บ่ทันได้ปลูกนี่มันงามนะนี่มันดอนบักโคกนี่
แม่นๆๆ
มันลบ่ได้มาตรฐานบัด ปุ๋ยรอบสองมันฮอดบ่ใส่มันกะบ่ได้
เฮ็ดเฮ็ดบ่ถูกแบบมันเนาะผิดสูตรมันฮะ
เออแม่นแม่น
ผิดสูตรแบบเราบ่บ่เคยเฮ็ดแล้วมันเป็นแนวนั้นแหละ
บ่มีประสบการณ์
แม่นแล้วบ่รู้
แล้วบัดนี้คือสมมุติว่าคือคือพวกอันน่ะอ้อยเขาเนาะพวกวิชาการเขาลงมากวดเขาก็ว่าบ่ผ่านบ่ผ่านหมอนี่บัดแนะนำตำรวจบ่ผ่านบ่ผ่านก็เฮ็ดให้เฮา เขาก็เฮ็ดให้แล้วเนาะมันก็ออกมาได้ส่ำนี้
แม่น
นะคือมาตรฐานของเขามันบ่ได้เขาก็บ่อยากให้เฮ็ดนะย้านเจ้าลุบ
แม่นๆๆ
หมอนี่สมมุติว่าหมอบ่เฮ็ดก็ปีสิมาแล้วก็โมฆะกับข่อยเบิดเพราะว่าสองปี
เบิดสัญญา
แม่น
จำเป็นต้องเฮ็ดแล้วปีนี้
เออเจ้าบ่อยากก็เจ้า
เออ
เจ้านะ
กำหยังก็เอาแล้วอะได้น้อยก็
ไม่เขาเมียนบาท
เออ อืม
ไม่เข้ามาจริง กอดเข้ามาเมียนเลย
เก็บไม้
พี่น้องกำลังจะ วาดไว้พี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นก็ต้นไม้เอาไว้หลังจากนี้เพิ่นก็สิขุดขุมเนาะพี่น้องเนาะ
ขุดคุ้มบ่บาดนี่ เออ
ขุดหลุมบนใส่เสา
เออ
เตรียมเอาเสาลงหลุม
เสาลงหลุม
<laughs>
ได้ปะ
สิเตรียมเอาเสาลงหลุม
เสาลงหลุมเนาะพี่น้อง
ไผสิประเดิมหลุมแรกอ้าว
อาจจะคล้องเฮือนแล้วเนาะ
เจ้าของเฮือน
มันจะไปคุมโชคคุมหมานเด้
คุ้มค้ำคุ้มคูณคุ้มเงินสิหลั่งเข้ามาเงินทอง
ครับ คุณและน้องทองไรเข่าแล้ว คุณกระเป๋าที่วัน
เออดินอยู่นี่ก็
กินกาแฟปองนี่บ่หั่นนะเว้ยนะ กินกาแฟซองนี่หั่น
แบบ มันมันคือเป็นห้องเข้ามาเขาเจ้าจกบ่เนาะหรือแนวใด หรือน้ำเซาะซื่อๆเนาะ
น้ำไหลลง
น้ำตะกี้เราคอยบ่ต้องไป
อืม
เราก็ยันน้ำทางนั้นนะเขาคนละเอารถมาไถเคลียร์ลงนั้นมันละโตน
โอ้ระบายลงนี้เนาะ อ๋อๆๆระบายลงนี้ก่อน
มัน มาบุกเบิกอันนี้แหละมันได้เบิกออกทางนี้แหละมันน้ำลงลงพุ่นถือว่ามันก็บ่ได้โตนบ่มีหยังบอดคือเก่า
เอาคนมาสิคน
มันบ่มีทางน้ำมากั้นตึงมาจ้ะ
ขนซอยก็ย้านบ่าวสิงเมื่อย
ใจอยู่บ่ล่ะโอ้ จังซี่แหม
ขนซอยนั่นแหละเฮ้ยเห็นว่ากันเด้
ตัวเห็นไปมอบเงินมอบคำให้เขาลายแท้มือน่ะ
โอ้ยเงินเขาบ่แม่นเงินเฮาดอก
อ่าเท่า
บ่เออจะได้ว่าบ่เสร็จบ่เหลือบ่ติดไม้ติดเมือนเนาะ
ตาสะอ่อนแท้มันบ่แม่นแสนบาทหัวน่ะ
โอ้ยพู้นแหล้วระดับแสนบาทเด้
อ่าโอ้ หกสิบกว่าล้านแสนบาทเนาะ
ติดก็บ่หลายเฮาใด
โอ้
เศษมันซื่อๆ
ติด เศษมันก็ติดมาอยู่แล้ววะ
ที่ติดน่ะเศษมัน
บ่อยากกินไรก็ต้องคัดหัวมันจะหลักจะละคัดเนาะ
คัดหัวได้น้อยนะครับบ่ได้เรือมาเนาะ
บ่ได้ได้บ่ได้ได้จักหน่อยมันสิ เสียงานเสียการได้ครับไปนับเบิ่งเอาแหละคือไปทางใดแล้ววะคือขาดหัวขาดหางไปว่ะ
หัวหายไปแล้วที
พอแห้งอีกแล้วอะเนี่ย
คือเนาะป๊าดทู่ว่ะผู้ทางนี้สะออนอยู่
อืม
เจ้าคนก็นักเลย เห็นบ่
ผมเป็นสามพันเหรียญสี่พันเหรียญผมไปจ้างเนาะ
นี่นี่นี่ ตัวไม้นี่เจ้าเอาเสียมมาคือว่าเสียมเจ้าไรอัน
สี่พันไป
สี่พันปลายผู้
นั้นลอง
แม่น
ลอง
ลองขุดลองขุด
ลงมือ
อ่าเจียบเจ้าดูบ่จริง
อ่า มันเป็นพิธีได้เฮือนเจ้าก็สิให้แต่หมู่ขุดบ่ได้เด้
เจียบรวมมีสามพันผู้ใด
<laughs>
แต่ทางยังบ่แทนทางลายก็เจ้าเนี่ย
แม่น อ่า
ลงไปเอาเสียมตัวนั้น
อ่าออกมาออกมาออกมา โอ้ข่อยไปจูงอยู่
เอาสิ
ลองขุดดูดู
คุณได้อยู่บ่
เอาขุดเพิ่นก่อนพี่น้องบางทีบ่เอ็น
อืม
มีโชคมีไซเด้อเนาะเฮ้ย
ขุดคนละคุ้ม
ครับ คุณเลิกสบายเด้นี่
เม็ดหนึง
บ่ฮอดติ
ห้าสิบห้าสิบ
บ่ละเม็ดหนึ่ง ห้าสิบเนาะ
ครึ่งเม็ด
ครึ่งเม็ดครึ่งเม็ด บ่สิคือคุ้ม
ใครดอกดินบ่ได้แข็งหั้นใดเนาะบ่มีหมากหินอยู่พื้นน่ะเออคักอยู่
มีบางทีอยู่พื้นได้ดินอันนี้ฮะ
ขี้มีหมากหินน้ำหน่ออยู่พื้นน่ะพอแห้งอีกแล้ว เป็นดินดากเนาะ นะ ผู้บ่อนนี่เพิ่นนี่ขุดอยากมีหมากหินนะฮะ อ่า อ๋อ
เสียงก็บ่เข้าที่โฆษณาแจกแจก
ขุดไปขุดมาบัดเห็นเงิน นี่ได้เห็นอะไร
กล้าเอาได้ข่อย เป็นเขาบอกทิ้งไปแล้วเนาะคนนี้บอกทิ้ง
ยันว่า
เข้าไอ้เสียมมานี่
โอ้เสียงบ่เข้า
ทั้งเสียมบ่เข้าทั้งด้ามเสียมน่ะบ่ได้มาตรฐานอีก <laughs> บ่ได้น้ำหนักอีก
เจอหินด่าน
ขุดเป็นวิธีบ่นี่
ดินแข็งแล้ว
ที่เหลือให้เจ้าของขุดต่อ
เป็นดินโคลนในนี่นะพี่น้อง
อย่าขุดคือแม่งจะหล่อได้
บ่าวสิงจากไอ้หนุ่มผมยาวกลายเป็นไอ้หนุ่มผมสั้นละบาด โอ้ย
เราแอนจัดให้
บ่แอนจัดให้เพิ่น
มีทีมงานมาเดี๋ยวบ่ยากดอก
อ่า
ขุดนี่แล้วก็หามาใส่เนาะซุบลงรถ
สุดลงเลยเนาะ
หามื้อนี้บ่
ต้องหามือหาวันดิ มันนี่มันก็งามอยู่แล้วแหละ
เฮาว่างามเอามันก็งามเลยเนาะ
โอ้งามเบิดนะ
อืมงามเบิด
ต้องหามือติ
แม่นคันว่างามก็ว่างาม อยู่ในปากในใจเฮา
อยู่ในใจเฮานี่แหละเนาะ คือผู้สาวก็แล้วว่า คนขี้ไล่ว่าคนงามมันก็งามคือกัน
เอาเลย
งามไผงามมันเด้
อืม
เขาก็งาม อย่างหนึ่งเขาก็งามอย่างหนึ่ง
แต่ก็คนขี้ไล่ก็บ่ได้ผัวได้เมียเบิดแล้วเนาะ
โยแน่มาแล้ว งามไผงามมัน
งามไผงามมัน อันนี้ก็มานไผมานมันคือกันคือบ่สิงมานตอนนี้
อืม
แพงอันนี้ฮะ
ประมาณได้ดินก็ได้
เสียแม่งเสียมสั้นครับ
เพื่อนก็สิได้มายินดีกับบ่าวสิงห์เพิ่น
โอ้ทางนี้อ่อนอยู่นี่พี่ เบิ่งลองมาก่อน
มีเฮือนแล้วหาเมียได้บาดนี่ มาเผาเฮือนให้ได้
โอ้ แพงนี่พี่น้องเอ้ย
เอาบ่บ่าวสิงห์เมีย
เป็นบ่โคตรบ่ไปแอนโคตรนี่
เอาบ่สิติดต่อผู้สาวให้นี่ อยากได้อยู่บ่
ก็ อยากได้อยู่ดอก
อยากได้อยู่ดอก
ได้อยู่ดอกนะ
<laughs> เว้าคือบ่มั่นใจแท้เว้าแบบบ่เต็มใจ
มั่นใจ
อยากได้อยู่ดอกพะว่า
อยากได้อยู่
เออ
ได้อยู่อ่ะ
ก็ได้มาอยู่เฮือนนำเนาะ
ได้เขามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่งแลงแต่งง่ายนึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่แหละ หน้าที่หาเงินก็แม่นเฮาเด้อบาดนี่คันได้เมียเลย มันเป็นแนวนั้นใด
แข็งลีนี่
จริงๆคนหอมเขาหอมเขา
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้ อ่า
จบคลิปก่อนเนาะ
จบคลิปก่อน เนาะ
พอกับคลิปต่อไป
แม่น
ว่าจังไดก็ได้
อืม จบคลิปแล้วมันยืดมันยาวเลยได้
แม่น
เอาส่ำนี้ก็พอหอมปากหอมคอแหละ เนาะบ่ทิ่มบ่ปะกันฮักแพงกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม รู้จักกันไว้ ก็ ตอนนี้ก็ ทางบ่าวแอนบ่ ก็คือสิพร้อมเบิดแล้วแหละทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบ่บ่าวแอน
อันนี้ฮะ
แม่น
ค่าสร้างยังยังบ่มี
ยังบ่มีบ่
แต่ว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดให้ก่อน
เหลือแต่ค่าสร้างอย่างเดียวบ่
อ่า
ถามมึงได้
ปู
เทื่อว่ามีแบบผู้ใหญ่เพิ่นอยากสมทบอิหยังหั้นนะ เนาะ
เป็นปู กับค่าสร้าง
โอ้ เหลือแต่แป้นปูกับค่าสร้างว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เนาะ
ค่าสร้างก็ห้าล้าน ถ้าบ่มีอันนี้ก็จะเป็นให้บ่ซิ่งนี่แหละไปดำนา
อืมค่าสร้างก็ห้าล้านว่าซั่น
ลองว่าสิไปดำนาให้เพิ่นบ่นี่
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็สิได้ อ่าจบคลิปซ้ำนี้แหละเนาะถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ก็ฝากพิจารณาพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเด้อเนาะสำบายดีสำบายดี